ไปครั้งหนึ่งพอมีคำสั่งด่วนเพิ่มเติมมาว่าเนื่องจากขณะนี้สภาวะอากาศไม่ปกตินะครับ น่าเชื่อว่าการเสด็จไม้ศูนย์ศูนย์ของประเทศที่จะไปฮอจากสนามบินท่าแต่ละท่าแรกไปนะน่าจะไม่สามารถบินได้ อาจจะใช้แผนสองคือทางรถ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยขอให้ standby ทางวอตลอดเวลานะครับว่าแผนสองเรื่องอะไรเพราะพรุ่งนี้ผมไม่อยู่ ผมก็สปเนี่ยผมจะรับจากที่นู่นที่นี่ให้ท่านรองสันติดูแลนะแล้วก็กนกดูช่วยพี่ๆเขาด้วยนะคุณอยู่นะสป
รับไปเลยถูกไว้แห่ที่เล็กโมงรอนั่งมาเล็กโมงไปเลยไม่ดีเลยนะครับท่านครับ
มันต้องบวกสองชั่วโมง
ทุกท่านครับพรุ่งนี้ก็รับแข้งเรา
ครับ
standby ที่เรานี่ก็ได้ครับไม่ต้องไปบอลไปสายมาให้มาที่นี่เลยครับ
ก็ใช่ติดกำลังที่ว่าแผนสองเนี่ย
ครับแผนสองครับให้อยู่นี่
แผนสองเนี่ยต้อง standby
ที่โรงพักกันเลยครับครับ
standby ที่ตั้งคือสถานีเนาะ
ครับ ครับครับ
นะอย่าบกพร่อง
โอเคตรงนั้น
เพราะเนี่ยหนังสือมาเมื่อกี้เนี่ย ผมก็ไว้แทนด้วย
เดี๋ยวนะครับแค่แค่แค่วันนั้นน่ะสิบเอ็ดโมงมาอยู่กับนี่ก็ได้อะ
นะอย่าให้อย่าให้บกพร่องแล้วเรื่องการแต่งตัวนะ
เออ
การ
ครับไปสองครับไปสอง
แต่งตัวมีอะไรไหม
เดี๋ยวไปยังเขาทายพุ่นอ่ะ